NothingPhone สาม เตรียมเปิดตัวกรกฎาคมนี้ หากไม่นับ NothingPhone สาม เอ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปีนี้ นี่ก็ผ่านมาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ หลังจากที่ NothingPhone สอง เปิดตัว ส่วนเหตุผลที่เลื่อนการเปิดตัว NothingPhone สาม ในปีที่แล้วนะครับ ก็อาจจะด้วยความไม่พร้อมนะครับที่จะลงมาแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนที่เน้นเรื่อง เอ ไอ นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ คาร์ล เพย ซี อี โอ ของ Nothing ได้เปิดเผยว่า NothingPhone สาม กำลังจะเปิดตัวในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ ซึ่งก็หมายความว่าอาจเป็นช่วงเวลาใดก็ได้นะครับ ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน และเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนะครับ ทางแบรนด์เนี่ยก็ได้ออกมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนผ่านทางช่องทาง X นะครับ โดยทาง Nothing ได้ทำการปล่อยคลิปวิดีโอสั้นบน X นะครับ พร้อมกับแคปชั่นที่ระบุว่า Phone สาม กำลังจะมาในเดือนกรกฎาคม แต่ทางแบรนด์ก็ยังไม่ได้เปิดเผยวันที่อย่างเป็นทางการนะครับว่าจะเปิดตัววันที่เท่าไหร่ แต่เท่านี้ก็ทำให้เราทราบได้แล้วนะครับว่า NothingPhone สาม เนี่ยจะมาในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้จริงๆนะครับ และล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับทาง Nothing ก็ได้ปล่อยภาพที่ทำให้เราได้เห็นถึงรายละเอียดของตัวเครื่อง NothingPhone สาม นะครับ แต่จากภาพที่เราได้เห็นนี้ก็ยังทำให้ไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าตัว NothingPhone สาม จะมีดีไซน์เป็นยังไงนะครับ แต่ก็มีข้อมูลนะครับว่า NothingPhone สาม จะใช้วัสดุระดับพรีเมียม มีการอัปเกรดประสิทธิภาพครั้งใหญ่ และมีซอฟต์แวร์ที่ยกระดับการใช้งานอย่างแท้จริงครับ NothingPhone สาม คาดว่าจะมีราคาประมาณ แปดร้อย ปอนด์ หรือ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต้องมารอลุ้นกันในเดือนกรกฎาคมนะครับว่าหาก NothingPhone สาม เปิดตัวแล้วจะมีดีไซน์เป็นแบบไหน จะมีนวัตกรรมหรือ เอ ไอ อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ